ในซอย 5 นิมมานจะมีร้านอาหารเหนืออยู่ร้านหนึ่งครับที่ผมอยากแนะนำนี่ครับ เฮือนเพ็ญ มา ตามมา
นี่คือร้านอาหารเหนือแบบต้นตำรับแท้ๆ ที่ส่งต่อความอร่อยตั้งแต่รุ่นคุณยายเพ็ญจนถึงรุ่นหลาน
เป็นระยะเวลากว่า 60 ปี
กับรสชาติอาหารเหนือแต๊ๆ ที่ใครมาทานแล้วต้องติดใจ
แล้วยิ่งได้มาลองเมนูเรียกแขก
อย่างอีข้าวผัดปูอ่อง
ไม่ใช่แขกแบบนั้น
ข้าวผัดปูอ่องที่นำข้าวสวยไปผัดกับมันปู
เสิร์ฟมา
คู่กับปูอ่องหมูทอดไส้อั่วกากหมู
และท็อปมาด้วยปูนิ่มทอดกรอบตัวโตๆ
แค่ข้าวผัดมันปูเปล่าๆ ก็อร่อยแล้วอะทุกคน
แต่ถ้าใครอยากเพิ่มความมันนัว
เอาข้าวไปคลุกกับอ่องมันปูอีกสักหน่อยแล้วทานคู่กับเครื่องเคียงที่ให้มา
บอกได้เลยว่ายิ่งวางไม่ลง
แล้วชามใหญ่ๆ เครื่องแน่นๆ แบบนี้แค่ 350 เอง
มาต่อกันที่ซี่โครงหมูทอดกระเทียม
ที่เสิร์ฟมาคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มแจ่ว
ชิ้นใหญ่มาก ใหญ่เท่าหน้าผมเลย
แม้ว่าจานนี้จะไม่ใช่อาหารเหนือจ๋าๆ แต่บอกเลยคุณพี่ขาต้องสั่ง แล้วใครที่อยากกินอาหารเหนือหลายๆ อย่าง แนะนำเป็นชุดขันโตกเลยนะครับ ชุดขันโตกของที่นี่จะได้อาหารถึง 7 อย่างพร้อมข้าวเหนียว
ในราคา 499
กับรสชาติเหนือแท้ๆ แกงฮังเล แกงแคไก่ น้ำพริกหนุ่ม
แล้วในชุดเขาให้สากครกมาด้วย
ใครที่ตำน้ำพริกไม่เป็น เอาลุย
ลาบหมูแคบหมูไส้อั่ว
ก็มีให้ครบในชุดนี้เลยนะครับ
ใครที่ยังมีพื้นที่ในพุงเหลือ
ข้าวเหนียวมะม่วงไปปิดก็พอดีเป๊ะ
ร้านเฮือนเพ็ญสาขานิมมานเป็นสาขาที่ 3
พิกัดอยู่ในนิมมานซอย 5
จะเลือกนั่ง indoor แอร์เย็นๆ หรือ outdoor ก็โล่งโปร่งสบายไม่ต้องกลัวร้อน
เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 ทุ่ม ใครที่มาเที่ยวแถวนิมมานเชียงใหม่ แล้วอยากกินอาหารเหนือรสชาติแบบต้นตำรับแต๊ๆ ที่เปิดมาแล้วกว่า 60 ปี ก็แนะนำให้มาตี้เฮือนเพ็ญเลยนะครับ